ขับรถพลาดพุ่งชนรั้วบ้าน ประกันสองบวกให้ความคุ้มครองหรือไม่ มี เอฟ ซี สอบถามมาค่ะว่ากรณีที่เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยแล้วรถทำไว้แค่สองบวกจะให้ความคุ้มครองไหม ในส่วนของตัวรถเรานะคะ เนื่องจากว่าสองบวกเนี่ยจะให้ความคุ้มครองในการซ่อมรถเราเมื่อเกิดเหตุรถชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้น หากไปชนรั้วบ้าน ประกันสองบวกจะไม่ได้ซ่อมรถให้กับเราแต่ในหมวดของความรับผิดต่อบุคคลภายนอก หากเจ้าของบ้านนั้นมาเรียกเก็บเงินให้เราไปซ่อมรั้วบ้านให้กับเขานั้นสองบวกยังให้ความคุ้มครองปกติค่ะ และถ้าเกิดว่าคนในรถของเราได้รับบาดเจ็บนะคะ ในหมวดเอกสารแนบท้ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่ะ ประกันสองบวกก็ยังให้ความคุ้มครองปกติ เช่นเดียวกันกับกรณีที่ใช้สองบวกแล้วขับรถลงข้างทางชนน้องหมาน้องแมวแม้ว่ารถของเราจะไม่ได้รับการซ่อม แต่ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกทุกอย่างที่เราจะต้องไปรับผิดนั้น ประกันสองบวกเข้ามาช่วยชดใช้แทนเรา และเราได้รับบาดเจ็บ ประกันสองบวกก็ยังมีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้เราค่ะ หลายคนไม่รู้ หลายคนเสียสิทธิ์ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล